สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ พบกับครูเอิญในรายวิชาทัศนศิลป์ ใบงานนี้นะคะจะเป็นใบงานในสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด นะคะ ก่อนที่เราจะไปสอบกลางปีกันนะคะ ก็คือในสัปดาห์ที่ สิบแปด อันนี้ก็จะเป็นใบงานให้นักเรียนลองฝึกทำกันดู คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนพิจารณาวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพและบันทึกข้อมูลว่าตนเองเคยใช้สิ่งใด คุณครูยกตัวอย่างนะคะ อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ต่างๆมาให้อยู่ เจ็ด อย่างนะคะ อย่างเช่น แก้วน้ำ พู่กัน ดินสอนะคะ กระดาษ สีน้ำ จานสี แล้วก็สีเทียน ให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งชนิดที่นักเรียนเคยใช้นะคะ เลือกมาหนึ่งอย่าง แล้วก็เขียนลงไปในส่วนของชื่อวัสดุอุปกรณ์ วิธีการใช้งาน แล้วก็การดูแลรักษานะคะ ยกตัวอย่างอย่างครูเอิญครูเอิญเลือกพู่กัน อ่ะ ครูเอิญก็จะเขียนในชื่อวัสดุอุปกรณ์ว่าพู่กัน วิธีใช้งานนักเรียนใช้สำหรับทำอะไรคะพู่กัน อ่า ใช้สำหรับระบายสีวาดภาพ การดูแลรักษาล่ะ ถ้าพู่กันเราต้องรักษายังไงลูก ก็คือเราจะต้องล้างสีออกให้หมด เวลาเก็บควรใช้มือลูบปลายพู่กันให้เรียบ และสวมปลอกพู่กันก่อนเก็บนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการดูแลของคุณครู อันนี้คือตัวอย่างนะคะลูก ส่วนในส่วนของหนูหนูจะเลือกเป็นวัสดุอุปกรณ์ตัวไหนก็ได้ แล้วก็มาอธิบาย คล้ายๆกับตัวอย่างที่คุณครูแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็คุณครูขออวยพรนะคะว่าในการสอบกลางปีก็คือในการสอบสัปดาห์หน้า ขอให้นักเรียนน่ะที่ตั้งใจได้คะแนนเยอะๆ แล้วก็ได้เกรดสี่วิชาทัศนศิลป์นะคะ